นิทานแรดน้อยหรรษา นิทานประกอบการเรียนการสอน การอ่านคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดแม่กด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแรดน้อยใส่เสื้อยืดสีแสดสีสด อาศัยอยู่ในบ้านต้นไม้ใหญ่ วันนี้วันอาทิตย์ เป็นวันเกิดของแรดน้อย แรดน้อยดีใจ วิ่งขวิดต้นลางสาดใหญ่ แรดน้อยเป็นแรดจิตใจสะอาด จึงมีเพื่อนสนิทหลายตัว มีมากมายเต็มป่าเลย วันนี้ต้องฉลอง แรดน้อยแสนดีใจ วิ่งไปชวนเพื่อนๆ มาร่วมงานวันเกิดของแรดน้อย เจ้าเขียด มดแดง เจ้าเป็ด เจ้าจิ้งจอก มาฉลองกัน วันนี้วันเกิดของแรดน้อย แรดน้อยถือกระจาดใบกระจิริดเข้าไปในป่า ไปหาวัตถุดิบมาทำของอร่อยๆ วันนี้เพื่อนๆของแรดน้อยต้องได้กินของอร่อยๆ แรดน้อยเก็บเห็ด เก็บหัวผักกาด เก็บละมุด ข้าวโพด และมังคุด จะทำอาหารชุดใหญ่เลี้ยงเพื่อน ขากลับ แรดน้อยแวะตลาดซื้อน้ำอัดลม ซื้อกระยาสารท ซื้อช็อกโกแลต วันนี้เพื่อนๆของแรดน้อยต้องได้กินขนมอร่อยๆ และซื้อพลุประทัดมาจัดงานฉลอง วันนี้งานของแรดน้อยต้องยิ่งใหญ่ แต่ว่าด้วยความตื่นเต้น แรดน้อยวิ่งรีบเร่งเลยสะดุดหกล้มหัวปูด โอ๊ย เจ็บจังเลย แต่ไม่เป็นไร แรดน้อยถึงบ้านต้นไม้ใหญ่ รีบจัดเตรียมของโปรดในโอกาสพิเศษ วันนี้วันเกิดแรดน้อย วันนี้วันเกิดแรดน้อย และแล้วแรดน้อยพร้อมผองเพื่อน ก็ได้ฉลองวันเกิดที่บ้านต้นไม้อย่างมีความสุข